ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ที่มีความฝันที่อยากจะรับราชการทหารนะครับ ในส่วนของตัวพี่ก็เติบโตจากนักเรียนนายสิบแผนที่นะครับ รุ่นที่ 47 นะครับ ก็รับราชการมาก็ศึกษาเล่าเรียนต่อนะครับ ก็มีโอกาสได้ศึกษาสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ไปศึกษาในระดับที่สูงขึ้น วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ สาขาวิศวกรรมป้องกันประเทศนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งของความภูมิใจนะครับ จากเด็กตัวเล็กๆนะครับ ที่เติบโตมาค่อยๆไต่เต้าขึ้นมานะครับ ทุกคนมีโอกาสนะครับน้องๆนะครับที่รับราชการทหารอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้องๆชั้นประทวนนะครับ ก็โอกาสที่จะเติบโตในสายอาชีพทหารนะครับ เพียงแค่มีความฝันนะครับ เส้นทางหมื่นลี้เริ่มด้วยก้าวแรกนะครับ โอกาสมีไว้สำหรับนักแสวงหานะครับ กรุงโรมมันไม่ได้สร้างวันเดียว อียิปต์ก็เช่นกันนะครับ ทุกคนมีจุดเริ่มต้นนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายจุดสำเร็จ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังที่จะเริ่มนะครับ และก็เริ่มไปแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างทางที่ไปสู่ความสำเร็จ ขอให้ตั้งเป้าหมายแล้วก็เดินไปยังเป้าหมายนั้นครับ